ใช่ต้องใช้แบบเดียวกันปะ
แบบตัวเลขอ่ะ
ใช่
จบเลยคือเวลาแจ้งตำแหน่งอ่ะ
เซตแบบมันต้องเป็นแบบอันที่เท่าไหร่นะ
มีตรงนู้นในตรงนู้นอีก
ขายอูไปขายอูไหมไปต้องรถด้วย
ไม่แบบตัวเลขมาอันไหนนะ
หลังผับเก่าอ่ะหลังอู่เก่าอ่ะ
ไออันเอาขวา
ไม่เห็นตัวเลยเข็ม
นึง
หลังอู่เก่า
ในฝึก RPG อ๋อ ขอบคุณครับเป็นกิ้งขอบคุณธัญญาธันนัญญาธันนัญญาหรือเปล่า6:30 6 โมงต้องลงประมาณ6:30มีบีบงาน6 โมงลง โอเค ไม่แย่ไม่แย่
ไม่มีลูกคดีด้วย
สบายละสิสบายละสิ สวัสดีครับ
มึงไม่คิดจะแนะนำตัวเลยเหรอนอกจากขอเบอร์
ไม่เห็นติดเลยคุณช่าง
โอ้ยทั้งช่างทั้งตำรวจเลย
สวัสดีครับ
ซื้อหมดเลย
พี่ขายได้คนหนึ่งแล้วไอ้แกะมาซื้อแล้วนะ
ซื้ออะไร
ไอ้กวางซื้อแล้ว
เออซื้ออยู่
กวางซื้อข้าวดิอุดหนุนหน่อยดิ
ขอ5 จานได้ปะ1,000เหรอจานละพันเหรอ
อย่าบอกนะลูกพี่ไปตก lobster มาขายอ่ะ
ไม่ซื้อสเต็กสเต็กนี่ถือสเต็กครับสเต็ก กินของดี มีเยอะอะ
ขอจานหนึ่งได้ปะ
ได้เรื่องอะไร
กระเป๋า190
อันนี้ขอหรือซื้ออ่ะพี่แกะ
เก็บไว้ไป
ขอเลยเหรอ
กระเป๋าอะไรกระเป๋า
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
กระเป๋าอะไรครับ
Thank you กระเป๋า332ครับ
ใครอ่ะ แล้วนีออนแนะนำตัวก่อนสวัสดีครับผม นีออน
โอ้ยก่อนคุยกับช่างตำรวจต้องมีข้าวตำรวจต้องมีสเต็กเราตำรวจสเต็กไหม
โอ้ยในสอนอมีตั้ง2,000 กว่าจาน
ไอ้ ไอ้กวางไม่ต้องซื้อไอ้กวางไม่ต้องคุยไอ้กวาง แล้วผมบอกเพื่อนผมเลิกคุยเลยไอ้กวางไม่ต้องคุยเลย
เอาข้าวสอนอมาให้ด้วย
นี่เลยตำรวจมาจีบหรอตำรวจมาจีบหรอ
ตำรวจจีบไงตำรวจมาแนะนำตัว
ไม่น้องมันไม่กล้าน้องมันแบบว่านิ่งเลยขาแข็งเลยด้วย
เจอเจ้าแกะไปแล้ว
ใช่เขาแบบเขาไปพบรักแบบตอนที่ว่าเจ้าแก่ไปรับ
อ๋องั้นไม่ให้คุยก็ไม่ต้องคุยครับไปซื้อข้าวก็จบ
คู่แข่งเยอะด้วยคนเนี้ยบอกเลย
เอาแล้ว
ไม่เป็นไร น้องผมใจสู้อยู่แล้วแต่มันไม่แค่ไม่กล้าพูดเฉย
เจ้ากวางไม่ต้องคุยเพื่อน เขาไม่ได้ซื้อข้าว
อ๋อเขาไปซื้อข้าว
ไปดิขายดิน้อง
เคดีค่ะ
ไปตกล็อบสเตอร์ไปทำกับข้าวก่อนเว้ย
ครับ ครับอย่าเพิ่งไปไหนครับอย่าเพิ่งไปไหนกัน
ครับไปรับเคสครับ
เข้าไหมเข้าไหม เข้าไหม
จานเท่าไหร่
ห้า
เท่าไหร่นะ
15
ห้า
ไม่เอาครับ
จานเท่านี้ไม่ใหญ่กว่านี้นะครับถ้าใหญ่กว่านี้น่าจะเป็นรถ
ถ้าใหญ่กว่านี้เป็นชามครับ
ไปรับเคสเถอะครับไปรับเคสดีกว่า
ที่หลังจะไม่เล่นนะครับ
ไปรับเคสดีกว่า
ไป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  เฮ้ยพี่โอ
อะ
อันนี้ไม่มีอยู่แล้วป่าวะ
แล้วตำรวจเหรอ
เนี่ย
อันไหน
มาแต่งเนี่ย
มันตั้งมีอยู่แล้ว
มีนานแล้วใช่ปะ
เออมีแล้ว
จะซื้อไหมอ่ะจะซื้อปะ
ไม่ผมมีอยู่ในตัวอยู่จานนึงไง
โอเคนึกว่าจะซื้อ
นี่
ยังไม่ได้เบอร์เหรอคะเนี่ยอ่ะ
ดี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 ขายที่แค่ทีเยี่ยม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 
จะโอ้โห
ว่าอยู่รถแต่งมาลายใหม่เว้ยพี่มันเลยแปลกๆใช่ปะ
ใช่มันเป็นไรไหม
ดูดิแอตตันตัวแรงด้วยอะดูดิ
ของแรง
เท่จัดเลยอะ
อะไรเท่อะไรเท่
เสียงเท่ครับเสียงเท่
เอาเสียงเท่เหรอ ล้านหนึ่งอ่ะ
โอ้โห ถือว่าคุ้มไหมครับ
ค่าเสียงเองนะ
สวัสดีครับพี่โทนี่
สวัสดีครับ
มาเป็นปี เพื่อเปลี่ยนเสียงล้านหนึ่ง
เสียงแพงอ่ะ แล้วต้องถามตำรวจว่าเวลาเจอแอตตันแล้วได้ยินเสียงมันตามจับทันไหมแปลว่ามันรู้ป่าวว่ามันอยู่ตรงไหนมันถูกป่ะ
ไม่เห็นฝุ่นนะ
ไม่แต่พอได้ยินเสียงก็ทำให้รู้ป่าวว่าอยู่ตรงไหนใช่ป่ะ
ใช่ครับคือได้ยินคือก็รู้ว่าเป็นแอตตันนะครับพี่
ดีนะที่เปลี่ยน
เสียงมันโดดเด่นแต่นี้ก็รู้ว่าแอตตันเปลี่ยนเสียงแล้ว
แต่มันเงียบไงมันเงียบกว่าเดิม
แต่มันก็เงียบอยู่แล้วพี่
ไปแล้ว ตอนแรกเปลี่ยนมันเบากว่านี้นะไม่มีเสียงเลยอะถ้าไม่มีเสียงเลยอะ
อันนี้ผมว่าดูเท่กว่าเสียงมันดู
ไม่แต่กูตำรวจจะแบบว่าร้องไง แบบว่าโอ้เบาเกินอะจากกันนีออนอะ
ปากคนดีครับ เอ๊ะเป็นไงเคสเยอะไหมครับ
ไปแคปเลยดีกว่าเอาง่ายไปแคปเลยขับตามไปเลยดีกว่า
ไม่ค่อยมีนะ
เดี๋ยวมีจัดให้แค่นั้นแหละ
จุด10ยังไม่มีใครขายเลยแวน
ที่อะไรเมื่อกี้พี่ตำรวจหลุยเหรอ เสียงคุ้นๆคนเนี้ยเสียงแบบอยู่นานจัดแล้วอะ
จำไม่ได้
แต่ผมจำได้ว่าเขาอยู่มานานเลยตำรวจคนเนี้ยเสียงอะ
จำได้จำเสียงได้แต่จำชื่อไม่ได้จำได้อะว่าใคร แต่ จำชื่อไม่ได้แค่นั้น
คนนี้ไม่ตึงนะเขาบอกเลยแบบนิสัยดีอะคนนี้
สบาย ดูทุกอย่างใหม่ไปหมดอะ แต่ก็รู้สึกไม่มีอะไรทำเหมือนเดิม
ก็ถูกนะ อยากงานร้านมากเลยแต่ไม่มีคนช่วยงัด ต้องรอเรื่องที่นู่นจบก่อนวะถึงเราจะเต็มที่นี่ได้ ที่นู่นแม่งก็ไม่นี่ไอ้เหี้ย
เขาก็มาเย็นหรือมั้ง แล้วถ้าเขามาเย็นนี่สนุกแน่มึง
คนรักแชทอ่ะ
เราเล่น airdrop ไหม เล่นดีเฮียเราเท่านี้
อยู่กี่คนนะ
คนปล่อยเช่าเรือโคตรเยอะ
พี่บา
เออว่า
บา
มึงจะเรียกทำเหี้ยอะไรสัตว์
เอา มึงเก่งกับเด็กจังวะ
เออเกมใหม่ที่กำลังเล่นสนุกปะ
ไม่เก่งยกเว้นได้ทางคนเดียวเนี่ย
เออแวนมึงเห็นเกมใหม่ยังไอเกมใหม่นั่นน่ะ บัตรฮันน่ะ
บัตรฮัน
ได้
เห็นละ ไม่เคยเล่น
โหลดยังโหลดยังโหลดไว้แล้ว
ไม่โหลดเลย
ไอ้ดามเมื่อไรมึงจะเอาลิ้นอ่อน
เก็บครับกันเลยแวนเก็บง่าย
ในปราสาท
เก็บง่ายจัด
อ๋อ คือสวยให้เมืองมา
ขอบคุณค่ะ
พี่บาไปทำงาน
ทำอะไรเจ้าแต่
อะไรนะเนี่ย
ไปจบปูนมา
มัมเพิ่งมาจากการทำงาน
ทำอะไรมา
ลองไปทำวัว
ยัง
ง่วงไหม
ไม่อะ
เฮ้ย
มันไวนะ
ย่าขยันจัด
เฮ้ย
วัวนี่เลี้ยง
แค่ไปลองเทส
เลี้ยงเสร็จแล้วมันได้เนื้อวัวเหรอ
ไม่รู้อ่ะได้นมมั้ง
ไปทำจริงปะเนี่ย
ไปทำมาจริงๆไงแล้วก็ไฟดับพรึบแล้วก็ไม่รู้ไงว่าได้อะไรมา
อ๋อ
พี่บาได้กาชาไหมยัง
ก็แบบไม่ได้กาชาไปเยอะ
ใครวะ
ไม่ได้กาชาไปเยอะ
ไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อแวน ทำไม
ยินดีที่ได้รู้จักครับหนูชื่อน้องเอลิจังครับ
เอลิจัง
ใช่ครับ
ลูกใครครับเนี่ย
คนนี้โทนี่นะ
ครับ หนูเป็นเด็กมาจากกระบอกไม้ไผ่
อ๋อ
อายุไหนครับอายุไหน
อายุ13
ไอ้บ้า
ไปเป็นสาวลำวง
ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า มีข้าวมีข้าวมีข้าวมึงถามดิไว้ข้าวให้เขา
เห็นตัวพี่ปะ
ไม่เห็น
จะเอาข้าวเหรอ
ไปสรรหาทำบักนะ
เอาข้าวไหม
ขอร้องเถอะ
เอาข้าวไหมครับข้าวใช่
ขอได้ไหมหนูไม่มีข้าวเลย
เราลูกใครเนี่ยเราลูกใครเนี่ย
หนูไม่มีป๊าป๊า
ดี
หม่าม้าก็ไม่มี
โอเคเลย
โอเคทางนี้ไอ้บา
ไอ้บ้า
โตหน่อยได้ไหม
โตเหรอโตไม่เป็นนะดิ
นิดนึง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 สัก20เอา
20อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้โตไม่เป็นอ่ะ
ถ้าโตสัก20เดี๋ยวเอาข้าวไปเอาข้าวเอาข้าวไหมให้ข้าวสัก5 จาน
20เลยเหรอหนูเพิ่ง13เองอ่ะ
ก็ข้ามเวลาให้หน่อยนิดหน่อย
อนาคตอนาคต
อนาคต
เวลาโกงเวลา
อ๋อ ไม่เอาทำไม่เป็นอ่ะมันทำไงอ่ะ
อ่ะสัก18ก็ได้
18แล้ว ตั้ง5 ขวบตั้งอีก5 ขวบก็จะ18อ่ะ
ใช่อีก5 ขวบเอง
โอ้ ทำไม่เป็นนะดิเราเป็นแค่อายุ13อ่ะ
นายปะ
มึงนี่เดี๋ยวนี่ยืมตัวก่อน
อีกนิดนึงหน่อยได้ไหม
ว่า
อะไร
มีที่อะไรยังงงกับชีวิตอยู่เลยสัตว์
อายุ 18เลยเหรอ
20ดีกว่า20ดีกว่า
อ่ะ
20อ่ะ
ใช่
20 20
มันต้องทำยังไงอ่ะพี่ทำให้ดูได้ไหมอ่ะ
ไอ้บาลอง
ก็เสียงโตไง
พี่ทำให้หนูฟังหน่อยได้ไหมอ่ะ
บาโทรไป
ตอนแรกมึงเสียงเด็กก่อนดินี่
นี่อันนี้เสียงเด็กอันนี้
เฮ้ยนี่นี่
ถ้าโตปุ๊บเนี่ยเสียงโตแบบนี้ครับ
เฮ้ย ย่า ไอ้
โอ้
พ่อหนุ่มทำได้เปล่า
ครับ
หนูเหรอ
เสียงเอานี่ถ้าเราทำไม่เป็นนี่ดูนี่นี่เพื่อนเราใช่ไหม
ใช่ครับเพื่อนผม
เราเด็กได้ป่ะเราเป็นเด็กได้ป่ะ
เป็นเด็กได้หรือเปล่าเป็นได้ครับ
ลองเอา20 ขวบดิ ลองดิลองดิ
สวัสดีครับ
เฮ้ยโตลองโต
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เฮ้ยนี่เดี๋ยว เดี๋ยวลองเราทำ
ลอง
มันต้องทำแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่
ทำแบบนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ต่างจากเดิมเลยไม่เห็นโตเลย
พี่ไม่ชอบเด็ก เดี๋ยวหนูตัวให้ก็ได้นะคะ
มาข้างเขาดิ
203 203 203 203 203 203
เอาไปแบ่งกับเพื่อน
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วอิ่มได้ข้าวแล้ว
เอออยู่กับไอ้บาร์มันก็ดีเหมือนกันนะพูดตรง
อยู่กับบางก็ดีแต่คนที่เสียกูไง ดีแต่วันนี้ก็ได้เพื่อน
ว้าย หลานรักไม่อยู่เว้ย
อะไรใครวะ
หลานรักหลานรักหลานรัก
คือใครอ่ะ
หลานจุ้นหลานจุ้นหลานรัก
อ๋อ
หลานจุน
ไอ้สัตว์
อะไรไอเวน
นี่มึงบอกให้ลูกกูโตปะเนี่ย
ไม่เหลือดิ
ไอ้เหี้ยบา
นิดหน่อยนิดหน่อย
เฮ้ยไอ้ดอกไม้เพื่อนได้ผมขับ
ไปหรอไอ้ดาวไปหรอ
ว่าไงรอ
ที่ไหนวะ
ไปดับก่อนโอเคไหม สลิมมาแต่ไกลนะเด้อ